Nice to meet you, where you been? I could show you incredible things. Magic, manners, haven't seen. So you there and I thought, oh my God, look at that face. You look like my next mistake. Love's a game, wanna play. Ay, ay. New money, suit and tie. I can read you like a magazine. And it funny, room of fly. And I know you heard about me, so hey, let's be friends. I'm dying to see how this one end. Grab your passport and my hand. I can make the best guy good for the weekend. So it's gonna be forever, or it's gonna go down in flame. You can tell me when it's over. If a hybrid world depend. Got a long list of ex lover. They'll tell you I'm insane. 'Cause you know I love the brand, and you love the game. Could be young and we're reckless. We'll take this way too far, and I'll leave you restless. All with the next scar. Got a long list of ex lover. They'll tell you I'm insane, but I'm gonna bring bad, baby. And I'll write your name. Boys only one love, baby, torture. Don't say I didn't, said I didn't want you. Whoa, whoa, way too far. Oh, whoa. Oh, with the next scar. Got a long list of ex lover. They'll tell you I'm insane, but I'm gonna bring best, baby. Alright, your name.
โอ้ยชิรัก พี่หันมาแล้วพี่หันมาแล้วมากอดทีนึงมากอด ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ต้องร้องแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อพลอยค่ะ
ชื่อน้องพลอย ชอบ Taylor Swift หรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวพี่กลับไปนั่งตรงนู้นดีกว่านะ คือหนูกำลัง stun แบบที่น้องร้องไห้อยู่ น้องพลอยร้องเพลงมานานยังคะ
สักพักหนึ่งได้แล้วค่ะ ยังไม่ได้จริงจังแบบนาน
เรียนโรงเรียนอะไรคะเล่าให้พี่ฟังหน่อย
เรียนโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตค่ะ
อนุบาลภูเก็ตคนใต้นี่
น้องพลอยตอนที่พี่ติ๊กอยู่ทางทิศประจิมฝั่งนู้นนะก็ยังไม่ได้มองเห็นนะรู้สึกว่าคำชัดมากเลยนะครับนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าแล้วภูเก็ตอยู่ตรงไหนจ๊ะ ภูเก็ต
พี่ติ๊กทำลายแบบ
อยู่ภาคใต้ค่ะ
พูดจาได้ดีมาก
น้องเขา พูดถูกแล้วค่ะ
ภูเก็ตนะภูเก็ตต้องอยู่ประเทศไทยแน่เลยใช่ไหม ไม่บ้านอยู่ตรงไหนที่ภูเก็ตน่ะ
พี่จะรู้ไปทำไมคะ
พี่อยากจะรู้ว่าเพราะพี่จะไปภูเก็ตเนี่ยจะไปภูเก็ต
จะตามน้องไปเหรอ อ๋อ
บ้านอยู่ข้างโตโยต้าค่ะ
เอาละ เอาละ
เออ เออ
พี่ไม่ไปละ
อย่าลืมไปเที่ยวด้วยนะห้างโตโยต้า
พี่ไม่ไปละ
พี่ก็ไปหาเอาเองนะคะมีกี่โตโยต้าก็ไปหาค่ะ
ไม่หาเอง เอา
สิ่งที่พี่ไม่ได้หันมาก็เพราะพี่คิดว่าเรามีพลังเสียงที่ดี แต่เราก็ต้องควบคุมให้มันตรงโน้ตมากๆด้วย เพิ่มตรงนี้อีกนิดเดียวจะดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ
เอาละ
คือเพลง Taylor Swift เนี่ยหนูก็ประทับใจช่วงท้ายๆนะที่เขาร้องหนูรู้สึกว่าแบบ ไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ที่ไหนเราชอบอะไรอะเรื่องของแบบหรือชาติภาษาหรือการศึกษาไม่เกี่ยวไม่จำเป็นเราอยู่ที่ไหนเราก็เป็นเพชรได้แล้วก็ในความที่มันดูเหมือนไม่สมบูรณ์แบบอะมันสมบูรณ์แบบมากสำหรับพี่เพราะฉะนั้น welcome to Team ลุลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีมากเยี่ยมมากเก่งมากลูกทำต่อไป
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆ เดี๋ยวรอบหน้าหาเพลงหนุกๆร้องกัน ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นค่ะ
เออดีแล้วดีแล้วทำดีแล้วไป ดีค่ะ